อ๋อ เออใกล้จะถึงเขาดาวแล้วค่ะเพราะวันนี้เป็นวันที่สามสิบพรุ่งนี้สามเอ็ด ดีใจมากทุกคนจะได้ไปเที่ยวเขาดาวกันแล้วเขาดาวขอให้ไปเที่ยวกันสนุกนะคะสนุกสนานค่ะ เที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะดูระมัดระวังระวังคนด้วยนะคะอย่าอยู่ที่มีคนมาก พยายามหลีกเลี่ยงจากคนจะมีเรื่องกันนะคะ อย่ามีเรื่องในงานเขาดาวกันนะคะขอร้อง ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ เราเราเรามัดระวังคนคน โจรด้วยค่ะเพราะเวลาเดินปุ๊บ มันล้วงกระเป๋าค่ะ ต้องดูดีนะคะเวลาปาทรัพย์สินไป เพราะคนมากก็ไว้ใจไม่ได้ คุบล้วงลักล้วงโดยไม่เห็นนี่ค่ะ ว่าเตือนแล้วให้ปลอดภัยนะคะ